สวัสดีค่ะ และทริปนี้ของเรานะคะก็คือจังหวัดกาญจนบุรีนะคะ และสถานที่แรกของเรานะคะก็คือวัดถ้ำเสือนะคะ ซึ่งวัดนี้นะคะก็เป็นวัดดังที่กาญจนบุรีนะคะ ตามไปดูกันได้เลย
บันไดสำหรับเดินขึ้น และรถราง รถรางเราต้องทำการซื้อตั๋วก่อนนะ ตั๋วคนละสิบบาท รวมไปกลับเลย และสำหรับใครที่ใส่ขาสั้นมีให้เช่าผ้าถุงผืนละยี่สิบนะคะ
เรากำลังจะขึ้นรถรางไปข้างบนกันนะคะโดมอนเอาหน้าสุดไหม หายขึ้นทีละสอง โอ้ยโดมอนและตอนนี้เราก็ขึ้นมาถึงข้างบนแล้วนะคะทุกคน วิวสวยมากใช่ไหมสำหรับคนที่เดินขึ้นมานะคะ ก็จะมาโผล่ตรงนี้เลย เอาจริงๆคือบันไดสูงและชันมากเลยนะทุกคน สุดยอด
และทางด้านนี้ก็จะเป็นที่จำหน่ายดอกไม้ธูปเทียน รวมถึงมีตู้รับบริจาคสร้างกระเบื้องด้วยนะ และนี่เราก็ทำการซื้อดอกไม้กับธูปเทียนแล้ว ไปไหว้พระกันเลย
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะขึ้นไปนมัสการพระบรมสารีริกธาตุบนยอดเจดีย์ชั้นที่เก้านะคะ
ตอนนี้นะคะ เราก็แค่ชั้นสามเราก็เหนื่อยแล้วนะคะ มีทั้งหมดเก้าชั้นนะทุกคน สู้ตาย โอ๊ย ไม่ต่อ ทุกคน เหนื่อยมาก ขอโบกมือลาที่นี่
และเมื่อเรานั่งรถรางลงมานะ เราก็ไปต่อกันที่ถ้ำนี้เลย ก็คือจะเป็นตัวถ้ำที่อยู่ในวัดถ้ำเสือนะคะ ในนี้ก็จะมีการถวายสังฆทานด้วยนะ แล้วก็ยังมีให้สักการะบูชาหรือว่าไหว้พระนั่นเอง ก็จะเป็นพระที่อยู่ในถ้ำนะคะ แบบนี้เลย
ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ลัคนาคาเฟ่นะคะ ซึ่งร้านลัคนาคาเฟ่นะคะ ก็จะเป็นร้านขายแบบคาเฟ่ขายก๋วยเตี๋ยวประมาณแบบริมนาทุกคน ซึ่งที่นี่ก็จะใกล้กับวัดถ้ำเสือมากเลย สี่ร้อย เมตรเองทุกคน บรรยากาศก็คือดีมากเลยนะคะ ใครที่แบบว่ายังไม่ได้กินข้าวเช้า แล้วมาวัดอย่างเงี้ยเราก็แวะมาได้นะ เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศข้างในกัน
กะเพราไก่ไข่ต้มนะคะ นี่น่ากินมากเลย หกสิบห้า บาท แล้วก็เมนูทีเด็ดนะคะ ก็คือ เส้นเล็กต้มยำไข่ น่ากินมาก พร้อมกับวิวดีๆ
และสถานที่ที่สามของเราในวันนี้นะคะ ก็คือ The Village Farm to Cafe นะคะทุกคน ซึ่งเป็นคาเฟ่ยอดฮิตอีกหนึ่งคาเฟ่เลยที่อยู่ที่กาญจนบุรีนะคะ คาเฟ่นี้ก็จะติดกับร้านอาหารคิริมันตาด้วยนะคะ สวยมากทุกคน อันนี้คือคิริมันตา สวยมาก เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
และนี่จะเป็นเมนูของทางร้านนะคะ ซึ่งแต่ละเมนูก็น่ากินมากๆเลย แต่ว่าน่าเสียดายนะที่วันนั้นคนเยอะมาก เลยทำให้ไม่มีโต๊ะว่างนะคะ เราก็เลยซื้อแต่เครื่องดื่มแล้วก็เข้าไปถ่ายรูปนั่นเอง
สตรอเบอรี่โยเกิร์ตสมูทตี้นะคะ แล้วก็เมลอนปันเป็น signature ของทางร้านนะคะ แล้วก็ใครสายกาแฟก็เอสเปรสโซ่เย็นนะคะทุกคน
สั่งอะไรมาคะ
ค่ะก็น้ำสตรอเบอรี่โยเกิร์ตปั่นนะคะ เป็นสมูทตี้ค่ะ
เป็นยังไงบ้างคะ
อร่อยดีค่ะ เหมือนจะผสมมะนาวมาด้วยนะคะ ซึ่ง เก้าสิบห้า บาทก็ถือว่า คุ้มราคาอยู่นะคะ
อร่อยมาก แล้วก็คุ้มราคาด้วยนะคะ
วิวดีมากค่ะ
วิวดีมากเหมาะกับราคามากทุกคน มีมุมถ่ายรูปเยอะมากเลยนะ แต่ว่าร้อนนิดนึง เราถึงที่พักคืนแรกกันแล้วนะคะทุกคน ไปขึ้นเลยปะ <laughs> ซึ่งที่พักของเราในวันแรกก็คือ River Square Resotel นะคะทุกคน
เข้าไปดูในห้องกันเลย โดยที่เราจองมาเป็นแบบ deluxe room นะคะ ในราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท รวมอาหารเช้าแล้วนะ โดยรวมห้องเขาดีมากๆเลยนะคะ แบ่งสัดส่วนได้ดีมาก ตามไปดูห้องน้ำกันเลย โดยที่ห้องน้ำนะคะ เขาก็จะแบ่งแยกห้องอาบน้ำ แยกกับห้องน้ำอีกทีหนึ่งด้วยนะ ถือว่าสะดวกมากๆเลย และนี่ก็จะเป็นสระว่ายน้ำของทางที่พักนั่นเอง
ถ้าเราจะมาที่รีสอร์ทนี้ใช่ไหม จะมีได้สองช่องทาง ช่องทางแรก เอารถไปจอดที่ท่าเรือพุตะเคียน จะมีเรือออกทุกๆหนึ่งชั่วโมง ค่ะที่เรามารีสอร์ทอ่ะ มีตั้งแต่บ่ายสองถึงหกโมงเย็นนะคะ เราสามารถที่จะเอารถไปจอดก็ได้ แล้วเราก็นั่งเรือมาแทน ซึ่งถ้าเรานั่งเรือมาเนี่ย ก็จะตกไปกลับคนละร้อยห้าสิบบาท แต่ถ้าสมมติว่ามีอีกทางนึงก็คือขับรถจากตัวเมืองตัวการใช่ไหมคะ ขับรถตามเขามาเลยค่ะ แบบว่าเปิด จี พี เอส ที่เป็นปักหมุดของรีโซเทลเลย อันนี้ก็จะมาโผล่ที่ที่พักเหมือนกัน แต่ว่าทางก็อาจจะแบบโคดโค้งนิดนึง
ค่ะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเจ็ดโมงครึ่งนะคะ เรากำลังจะไปทานอาหารเช้ากันนะทุกคน สภาพเหมือนเพิ่งตื่นนอนออกมา สวัสดีค่ะ แล้วตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่ เจ ดี พุทธคยานะคะ ซึ่งอยู่ฝั่งสะพานมอญนะคะ อันนี้ก็คือวันนี้เรามาสังขะนะ ที่แรกที่เรามาก็คือ เจ ดี พุทธคยาเลยค่ะ แต่ เจ ดี ยังสร้างไม่เสร็จเลยทุกคน และตอนนี้นะคะเราก็ถึงที่พักแล้วนะคะ ซึ่งที่พักของเราในวันนี้ก็คือสังขะวิลเลจรีสอร์ทนะคะทุกคน จะเดินเข้าไปดู ข้างในกัน
โดยที่เราทำการจองห้องพักผ่านโครงการเราเที่ยวด้วยกัน ตกคืนละ หกร้อยหกสิบ บาทต่อห้องนะคะ ซึ่งอันนี้เราก็จะได้คูปองเป็นส่วนลดอาหารเย็น หรือว่าค่าทิปด้วยนะ อันนี้เราใช้เป็นคูปองส่วนลดค่าอาหารเย็น ที่นี่สังขละบุรีก็จะมีร้านอาหารที่ใช้ได้ก็คือร้านอาหารสีแดงนะคะ ที่พักเราจะไม่รวมอาหารนะคะ แต่ว่าเขามีไมโครเวฟจานชามช้อนแก้วให้ด้วยนะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ห้วยซองกะเลียนะคะ ซึ่งที่นี่ก็จะอยู่แถวบริเวณสังขละบุรีนะคะ วันนี้เรามาสังขะกัน วันนี้คนเยอะมากนะทุกคน ที่นี่ก็จะเป็นที่แบบว่านั่งห้อยขา อากาศดีมาก เราก็อยู่ที่ เจ ดี สามองค์แล้วนะคะทุกคน ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะไปล่องเรือสามวัดนะคะทุกคน นี่อันนี้ก็คือสะพานที่เราจะข้ามไปฝั่งมอญนะคะ
และการล่องเรือในครั้งนี้เราได้จองผ่านทางที่พักและเขาติดต่อเรือให้นะคะ โดยเราจะมีรถรับส่งฟรีด้วยนะ ก็คือจะเป็นมอไซค์และสามล้อนั่นเอง หรือเราอยากจะเดินจากที่พักมาที่สะพานไม้ก็ได้นะคะ สำหรับค่าเรือเหมาลำ หนึ่งถึงหก คน ลำละ ห้าร้อย บาท ถ้า เจ็ด คนถึง สิบสอง คน คิดคนละ แปดสิบ บาทนะคะ
ตอนนี้เราก็กำลังขึ้นไปไหว้ด้านบนนะคะทุกคน ชันมาก ชันมากนะคะ ยังเดินไม่ถึงสักทีนึง ก่อนเดิมก็ต้องซื้อเป๊ปซี่เติมพลังก่อนนะคะ โอ้ย
ใดๆคือจอดเรือไกลมาก แล้วดงระเบิดอึหนองบัวก็คือเยอะมากแก
และตอนนี้เราก็กำลังไปร้านอะไรคะ
หมูจุ่มพม่าค่ะ
ใช่ค่ะ ซึ่งเรากำลังไปร้านหมูจุ่มพม่านะทุกคน ซึ่งร้านนี้ก็คือ แบบว่าเป็นร้านที่ น่าไปลองมากเลยนะทุกคน
คือถ้ามา ถ้ามาสังขะนะคะ ก็ต้องกินหมูจุ่มให้ได้ค่ะ
ใช่ค่ะ คือเป็นของยอดฮิต
เดี๋ยวจะมาไม่ถึง
เดี๋ยวเราจะแบบว่าไปถ่ายให้ดู ตอนนี้เราก็กำลังเดินมาตลาดนะ ตามไปดูกันเลย อันนี้คือหมูจุ่มของเรานะ นี่ น้ำจิ้มอันนี้เลยทุกคน มาลองชิมกันนะ
น้ำซีฟู้ด
อืม เหมือนหูหมูอ่ะ
อืม
อืม แต่รสชาติใช้ได้เลยนะ รสชาติดีค่ะ ลองชิมอีกไม้หนึ่ง
ตักน้ำไปใส่ได้นะ
ต่อไปเราขอ ลองชิมไส้ อันนี้คือไส้ อีกน้ำจิ้มหนึ่ง อืม รสชาติดีค่ะ รสชาติออกหวานๆ เค็มๆ แล้วก็ตัดกับความเปรี้ยวที่น้ำจิ้มได้เลย
ปรุง
ค่ะตอนนี้นะคะก็เป็นเวลาหกโมงแล้วนะคะ ซึ่งตอนนี้นะเราก็กำลังจะ ไปใส่บาตรนะคะ ซึ่งการใส่บาตรนะ ถ้าใส่ที่ฝั่งมอญต้องไปตั้งแต่ตีห้าครึ่งนะคะ แต่ถ้าใส่ฝั่งไทยก็หกโมงถึงหกโมงสิบห้านะ ใครอย่าตื่นสายกว่านั้นนะคะ ไม่งั้นพระก็คือจะกลับแล้วนะ เราวันนี้นะคะเราก็จะใส่บาตรเสร็จแล้วเราก็จะไปกินโจ๊กนั่งยองกันค่ะ นี่ชุดใส่บาตร เราได้เช่าชุดสำหรับใส่บาตรมาด้วยนะคะทุกคนก็คือได้ชุดใส่บาตรแล้วก็ได้เสื้อผ้าที่เราใส่ฟรีนะ ก็คือชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ โดยที่ว่า เราอะใส่ชุดเสร็จแล้วเราอะก็ ไปใส่บาตรพอใส่บาตรเสร็จก็กลับมาที่พักแล้วก็คืนวางแบบฝากชุดไว้กับที่พักได้เลย เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะมาเก็บนะ และตอนนี้เราก็อยู่บนสะพานมอญนะคะ เรากำลังเดินไปฝั่งมอญกันค่ะทุกคน และตอนนี้เราก็อยู่ที่ร้านโจ๊กนั่งยองกันนะคะทุกคน ชาพม่านะคะทุกคน ซึ่งเราสั่งเป็นชาพม่าแบบเย็นมานะ อร่อยมากทุกคนแบบรสชาติกลมกล่อมมากเลยค่ะร้านโจ๊กนั่งยองนะ แล้วก็โจ๊กนะคะ ก็รสชาติดีนะ ไม่ต้องปรุงเลยทุกคน อร่อยมาก ชาพม่าร้อนนะ รสชาติเป็นยังไงบ้างคะ
มันแบบว่า เหมือนนมชานมแต่ว่าความเข้มข้นน้อยกว่า
อืม แล้วมันนุ่มเนาะ
แล้วก็นมไม่หวาน
เลิศมากทุกคน
ไม่หวานเกินไป
ก็คือชาพม่าอร่อยทั้งชาร้อนและชาเย็นเลยนะคะ แต่ว่าชอบชาเย็นมากทุกคน
โดยที่ฝั่งมอญเขาก็จะมีของขายด้วยนะคะ เราสามารถซื้อกลับไปฝากได้นะ มีทั้งกระเป๋าเสื้อผ้า ของใช้ต่างๆเลย แล้วก็มีของกินด้วยนะ ที่สำคัญชาอร่อยมากทุกคนอย่าลืมซื้อกลับไปฝากกันนะคะ
กำลังจะไปไหนคะ
ไปร้านขนมจีนค่ะ ซึ่งเป็นขนมจีนของทางพม่านะคะ เป็น ขนมจีน เหยือกกล้วยค่ะ เหยือกกล้วยค่ะ
หยวกเหยือก ค่ะเป็นขนมจีนร้านป้าหยินนั่นเอง
นี่เลยนะคะทุกคน
รสชาติเป็นยังไงคะ
มัน
อ่ารอก่อนรอก่อน
มันมันมันดีค่ะ แต่รสชาติมันจะแบบไม่เผ็ดนะ
แซ่บแซ่บไหม
มีหอมๆเหยวกกล้วยค่ะ แต่ว่าก็จืด <chuckles>
จานจานละเท่าไหร่คะน้องมอน
สามสิบบาท
เติมก่อนเขาบอกให้เติมน้ำมะขาม อ่าเขาบอกให้เติมน้ำมะขามนะ เดี๋ยวให้โดมอนลองเติมก่อนว่าเป็นยังไงบ้าง ขนมจีนหยวกกล้วยเติมน้ำมะขามด้วย แซ่บปะ น่าจะมีพริกสักหน่อย ดีขึ้นไหมคะ เหมือนเดิม
ค่ะทุกคนซึ่งตอนนี้นะคะ เราก็อยู่ที่พักของคืนที่ สาม กันแล้วนะคะ ก็คือ Home Food เตยนั่นเอง และ Home Food เตยนะคะเขาจะติดกับ ที่เล่นกิจกรรม Tree Top Adventure Park นั่นเองค่ะ ซึ่ง Adventure Park นะคะจะมี สี่สิบ ฐาน ก็คือถ้า สี่สิบ ฐานก็ตก หนึ่งพัน บาทต่อคนเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเราจะแปะ เออเป็นหน้าเพจของ Tree Top ให้เผื่อใครสนใจนะ เราจะได้แบบว่าเออเข้าไปดูข้อมูลได้นะคะ อันนี้ก็คือเราสามารถเดินไปเล่นกิจกรรมได้เลยนะ หรือว่าใครอยากจะล่องเรือแพเปียก หรือว่าล่องเรือชม แม่น้ำหรือว่าอยากทำกิจกรรมต่างๆ ที่นี่เขาก็มีให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ โดยห้องพักของที่นี่นะคะ เราจองมาเป็นแบบ deluxe หนึ่งห้อง แล้วก็แบบที่ห้องที่มีออนเซ็นหนึ่งห้องนะคะ แบบ deluxe ก็ประมาณพันกว่าบาทนะคะ แล้วก็แบบห้องที่มีออนเซ็นก็ประมาณ สองพัน กว่าบาทค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะคะ ว่าห้องเป็นยังไงบ้างนะคะ ตามไปดูกันเลย
จะบอกว่าที่โฮมพุเตอร์คือใหญ่มากเลยนะคะทุกคน เราสามารถเดินไปชมทางรถไฟหรือว่าชมหมู่บ้านมอญได้นะ แล้วก็ ยังมีกิจกรรมให้เล่นมากมาย จะเป็นพายเรือ แช่ออนเซ็น ก็คือจะมีแช่ทางเท้าแล้วก็แช่ทางตัวนะคะ แล้วก็ยังมีกิจกรรม ของ Tree Top Adventure Park ด้วยนั่นเอง
Tree Top Adventure Park Full Course หนึ่งพัน บาท สี่สิบ ฐาน Half Course จะมี Half Course A และ Half Course B คนละ แปดร้อย บาท แล้วก็ยังมีที่เล่นแค่ ห้า ฐาน Half Course B ฐานที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด คนละ สามร้อยห้าสิบ บาทนะ ไปจ้า ไปที่ห้องแรกของเรากัน ห้องนี้เราจองมาเป็นแบบ deluxe room นะคะ ในราคาต่อคืน หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ บาท ซึ่งราคานี้จะเป็นราคาที่รวมอาหารเช้าแล้วนะคะ ตอนนั้นเราก็ซื้อเป็นโปรโมชั่นในราคานี้พอดีนะ โดยรวมของห้องก็คือดีมากๆเลยนะคะ เขาแบ่งแยกห้องน้ำออกจากห้องอาบน้ำด้วยนะ เราก็ไปดูรอบๆห้องกันเลย ซึ่งห้องนี้ดีมากๆเลยนะคะ เป็นห้องที่อยู่ตรงข้ามกับห้องออนเซ็นวิลล่าเลย สะดวกมากๆเลยค่ะ ต่อมาเรามาต่อกันที่ห้อง Riverview Onsen Villa กันนะคะ โดยที่ห้องนี้ราคาต่อคืน สองพันหกร้อยเก้าสิบ บาท รวมอาหารเช้าแล้วนะ ห้องนี้ก็คือดีงามมากทุกคน เป็นห้องที่วิวแบบว่าสวยมากนะคะ แล้วก็ยังมีออนเซ็นด้วยนะ นี่ก็คือจะเป็นบริเวณโดยรอบห้องนะคะ เดี๋ยวเราก็จะไปดูกันว่ารอบห้องของออนเซ็นวิลล่านั้นจะเป็นยังไงบ้าง อ่า เปิดหน้าต่างออกมาก็จะเป็นวิวสวยๆและบ่อออนเซ็นของเรานั่นเอง โดยบ่อออนเซ็นนะคะ เขาจะเปลี่ยนน้ำวันละสองรอบนะคะ จะมีเช้าและเย็น ถ้าน้ำไม่ร้อนนะคะ เราสามารถเปิดจากก๊อกเติมได้เลย น้ำจากก๊อกก็คือจะร้อนเพราะว่าเขาเติมไว้ให้แล้วนะคะ ไปจ้า ไปสระว่ายน้ำแล้วไปดูบ่อแช่ออนเซ็นกันเถอะทุกคน ถึงแล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นบ่อแช่ออนเซ็นนะ บ่อนี้ สามสิบเก้า องศาแน่ คือจำได้ว่าน่าจะมี สามสิบแปด สามสิบเก้า และ สี่สิบ ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่คือเอาเท้าลงไปก็คือสุกเลยนะคะทุกคน ต่อไปก็จะเป็นสระว่ายน้ำ ซึ่งสระว่ายน้ำของเขานะคะ จะมีเป็นบ่อน้ำเกลือ แล้วก็เป็นบ่อออนเซ็นนะ เราจำได้ว่าบ่อออนเซ็นของเขาอะร้อนมาก ร้อนกว่าที่แช่เท้าอีก
ตอนนี้เรากำลังปั่นเรือเป็ดอยู่นะคะ สวัสดีค่ะ ซึ่งวันนี้นะคะก็เป็นวันที่สี่ของเราแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะก็จะเป็นวันสุดท้ายที่เราจะได้อยู่กาญแล้วนะ ก็เป็นวันกลับแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นเช้าที่โฮมพุเตยนะ ก็คือตอนนี้เวลาเจ็ดโมงกว่าแล้วนะคะ เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะคะ ล็อกเลย เรากำลังจะไปกินข้าวเช้ากันนะ จะบอกว่าที่นี่คือป่ามากทุกคน ยุงเยอะมากเลยนะคะ ที่นี่ก็คือ feel แบบ feel ป่าของจริงนะคะ ใครมาก็อย่าลืมเตรียมขายาวกอยออะไรก็พกมาด้วยนะคะ ตอนนี้เรากำลังเดินไปกินอาหารเช้ากันค่ะ